กลับมาครับแบตหมดกลับมากับภาคสองวิธีการตั้ง micrometer ฉบับคนเพิ่งเล่นนะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับ <laughs> พูดไม่อาย หมุนเข้าไปเลยครับหมุนด้วยตัวท้ายเนี่ยพอหมุนชนแล้วก็เบาๆนะฮะ แล้วหมุนด้วยตัวท้ายเข้าไปจนสุดนะครับแค่นี้นะครับหมุนขันล็อกเลยปึ๊ก เสร็จแล้วก็เครื่องมือตั้งของเขานะครับ ถ้าเป็นตัวนู้นมันจะเป็นไขควงเลยว่าตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะฮะ คลายออกนะครับผม จึ๊บคลายออกมา แล้วก็เลื่อนนะครับ อ่าวันนี้มันจะได้หมดครับเลื่อนลูดขึ้นลูดลงหมุนไปหมุนมา เราจะตั้งที่เลขขีดที่ศูนย์นะครับ แล้วก็เลขศูนย์ตรงนี้ โอเคอุ้ยหมุน โอเคนะครับผม ก็ขันล็อกเลย กรึบ ไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวพัง โอเคครับศูนย์ศูนย์แล้วนะคลายล็อกครับ โอเค แล้วก็ลองหมุนออกนะครับ หมุนเข้าให้ตัวท้ายละแล้วบิด อ่านี่เกินนะครับ อ่านี่เกินนะฮะ แล้วก็คลายออกหน่อย เห็นไหมโฟกัสไหม โอเคครับลองคลายออก ใหม่ อ่าโอเคครับ อ่ามาวัดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ มันควรจะเป็น สองจุดสาม มิลนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับมันจะเพี้ยนจะตั้งอะไรมันตั้งใหม่ได้ตลอดนะครับ อ่ะสองขีดนะครับหนึ่ง สองแล้วก็กว่าสองเข้าไป สองจุด สองห้า นะครับประมาณนี้ สองจุดสองห้า เดี๋ยวมาลองเวอร์เนียกัน เวอร์เนียคาลิเบ้ micrometer ค่ายรัสเซียเจอเวอร์เนียค่ายจีนนะ จีนเตี้ย นี่ สองจุดสองสี่ ถ้าดูต้นคลิปอีกคลิปหนึ่งอะคลิปที่เป็น part หนึ่งอะ ผมจะวัดได้ สองจุดสองสี่ อ่าคลิปนี้มาวัดได้ สองจุดสองสาม ละ อาจจะเป็น สองจุดสองสามเก้า อะไรเงี้ยเอ๊ะ สองจุดสองสาม อืมประมาณ สองจุดสองสามเก้า นะอันนี้มันละเอียดแค่นี้ สองจุดสองสี่ เมื่อกี้เราวัดได้ พับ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  สองจุดสองห้า สองจุดสอง สองจุดสองห้า สี่ สองจุดสองห้าสี่กับสองจุดสองสี่ก็โอเค รับได้ผมรับได้ มาตัวใหญ่กัน ตัวใหญ่ใช้ เป็นไขควงนะครับแล้วก็ซีโร่กันก่อนเลย อันนี้เป็นแท่นตั้งของเขานะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้วัดให้ดูแล้วใช่ไหมลืมไปละ มันควรจะได้ยี่สิบห้ามิลนะฮะตัวเนี้ย นี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกประมาณเนี้ยศูนย์หก ศูนย์ห้าศูนย์หก ยี่สิบห้าจุดศูนย์ห้าศูนย์หก บิดตัวท้ายให้เป็นแรงแต๊ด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  ทำความสะอาดทำความสะอาด แต๊ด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  แล้วก็ล็อกหัวครับปึ๊บ แล้วก็คลายตัวนี้ออก อ่า ทีนี้ก็มาปรับกัน โทษทีแสงไอ้มันสะท้อนพอดีเลย ปรับเลขศูนย์ไปที่ศูนย์นะครับ ไปที่ยี่สิบห้า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อุ้ย ลองขยับดูครับ ถ้ามันไม่เลื่อนเราก็ล็อกแน่นเลย ที่จริงไอ้น็อตตัวเนี้ยไปหาน็อตหกน็อตหกเหลี่ยมมาเถอะนะ จะดีกว่า เดี๋ยวผมก็จะไปหาหกเหลี่ยมมาใส่ โอเคครับ ตึกๆเลย คลายตัวนี้ออก มา โอเคครับ ใส่เข้าว่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พื้นฐานทั่วไป ที่ผมรู้เมื่อกี้เอง สวัสดีครับ